วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับ วันนี้ก็วันที่ 16 วันแห่งการรอคอยวันหวยออกด้วยสำหรับใครหวยไม่ถูกหวยก็มารวยบอลได้นะครับ
อ่ะไป
อยู่กับผมเช่นเดิมครับจิ๊กโก๋กาบอล
แล้วผมจิมมี่กาบอลครับ
สำหรับค่ำคืนนี้ครับมีฟุตบอล 100% อีกแล้วครับทั้งหมด 2 คู่นะครับ
มีอีกแล้วเหรอ
ใช่มีอีกแล้วครับวันนี้เราคัดมาทั้งหมด
รอบที่แล้วก็เอาตัวไม่รอดนะบอลร้อย
<laughs> แต่บอลร้อยมาเรื่อยๆอยู่นะบอลทีมชาติถือว่าทำกำไรอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บอลร้อยก็ถือว่ามา
ครับ
สำหรับบอลลาลิก้า2ก็คือเอสปันยอลวันนั้นก็มา ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์กันนะครับไปสรุปผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ไปกันเลย
คู่แรกนะครับเราให้ต่อไปที่จอร์เจียนะครับเมื่อคืนจอร์เจียราคาไหลขึ้นไปถึง1 ลูกครึ่งลูกครึ่งครบ2ครับคู่นี้จอร์เจียก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับจอร์เจียก็ชนะไปทั้งหมด4-0ครับคู่นี้ก็กินเต็มเป็นไปครับแถมเป็นฟุตบอล 100% ด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอล 100% คู่ที่2ครับเราให้สูงไปที่คู่นอร์เวย์นะครับคู่นี้ครับผมลังเลมากครับไม่เป็นไรครับผมให้ผิดไปแล้วเมื่อคืนผมให้สูงไปที่นอร์เวย์เมื่อคืน ยิงกันไม่คมเท่าไหร่ครับบุกกันเยอะแต่ยิงไม่ค่อยคมครับก็เป็นทางด้านสเปนครับมาได้ประตูในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ1-0สำหรับสเปนนะครับคู่นี้เรากดสูงไปคู่นี้ก็เสียกันไปนะครับคู่ที่2นะครับเราให้ลองไปที่ลัตเวียนะครับราคา2ลูกบวก2ลูกครึ่งครับโอ้โหคู่นี้ครับ ครึ่งแรกครับลัตเวียสู้กับตุรกีได้ดีเลยทีเดียวเสมอกันไป0-0ครับแต่มาโดนยิงในช่วงครึ่งหลังครับนาทีที่58นี่ 1-0 นาทีที่84ลูกที่2นะครับแล้วก็ลูกที่3นาทีท้ายเกมเลยนาที88แล้วก็ลูกที่4ก็นาที90บวก2คู่นี้เราก็เสียไปครับคู่ที่4นะครับเราให้ต่ำฟุตบอลคู่โครเอเชียไปนะครับแต่คู่นี้ก็เป็นทางด้านโครเอเชียนะครับแพ้เวลไป1-2นะครับคู่นี้ก็มายิงประตูครึ่งหลังเหมือนเดิมครับครึ่งแรกจบที่ 0-0 คู่นี้ก็เสียไปนะครับคู่สุดท้ายครับโปแลนด์กับมอลโดวาคู่นี้เราให้ไปที่ต่ำราคา 2.75 ครับคู่นี้โปแลนด์กับมอลโดวาก็ต่ำจริงๆครับเพราะคู่นี้เสมอกันไป1-1ครับคู่นี้เราได้ไปนะครับทั้งหมดสรุปผลประกอบการ เสีย3คู่ได้2คู่นะครับก็ถือว่ายังติดลบอยู่แก้มือกันใหม่ครับกับค่ำคืนวันจันทร์วันนี้มีฟุตบอลที่น่าเชียร์หลายคู่เลยทีเดียวไปดูกันครับว่าเราให้ฟุตบอลคู่ไหนกันบ้างครับไปเริ่มที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลU21 นะครับ ยูเครนนะครับเปิดบ้านพบกับอังกฤษนะครับราคาตอนนี้อังกฤษบุกมาต่ออยู่ที่ราคา 0.5 ครับสูงต่ำราคา2ลูกครึ่งครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับตอนนี้แข่งไปแล้วยังเตะกันไม่มากนะครับอังกฤษนี้อยู่ที่1นะครับแข่งไปแล้ว2นัดชนะรวดนะครับยิงได้ถึง
12อ่ะ
12 ลูกนะโอ้โห
เพิ่งยิงนะ เฉลี่ยถูกนัด6ไง
ยิงนั้นเรา6อ่ะโหเสียไปเพียงแค่ลูกนึงมี6แต้มนะส่วนยูเครนเจ้าบ้านอยู่อันดับที่2นะครับก็ฟอร์มดีเหมือนกันชนะไป2นัดนะครับแต่ยิงได้เพียงแค่4ลูกแต่ยังไม่เสียประตูเลยนะมี6คะแนนเหมือนกันครับ
ใช่
สำหรับ Head to Head
Head to Head คู่นี้เจอกันมา3ครั้งนะครับ เป็นยูเครนยังไม่มีโอกาสชนะอังกฤษได้เลยครับเสมอ1ครั้งและแพ้2ครั้งนะครับเล่นที่บ้าน head to head เล่นที่บ้านของยูเครนนะครับก็เป็นทางด้านอังกฤษครับบุกมาชนะ1ครั้งและก็เสมอกันแค่1ครั้งครับ
สำหรับผลงานของยูเครน U21 นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะลักเซมเบิร์ก U21 ได้3-0นะครับผลงานของยูเครน U21 ช่วงนี้ผลงานถือว่าดีทีเดียวนะครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยทำกำไรได้ไปถึง 70% เลยนะแล้วก็สูง 40% นะครับส่วน U21 ผลงานในการเป็นเจ้าบ้านของเขานะครับในบ้านนะเขานัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือ U21 ได้1-0นะครับแล้วก็8นัดหลังสุดไม่แพ้เลยนะครับชนะถึง6นะครับแล้วก็ทำเงินไปถึง 87.5% นะครับสูง 62 โอ้ผลงานของยูเครน U21 ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของ อังกฤษ
ผลงานของอังกฤษครับนัดล่าสุดก็ถล่มเซอร์เบียนะครับเปิดบ้านถล่มเซอร์เบียไป9-1ครับ
มา
จะสังเกตว่าผลงานช่วงหลังของอังกฤษนี่ถือว่าดีมากๆเลยมีค่าเปอร์เซ็นต์ที่ทำกำไรถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดย10นัดหลังสุดพวกเขาทำกำไรไป7นัดนะครับแล้วก็เกมสูงอยู่แค่2นัดทีเดียวนะครับอังกฤษนี่ถือเป็นแชมป์เก่าฟุตบอลคัดเลือกยูโร21นะ เพราะนัดสุดท้ายของอังกฤษเป็นแชมป์เก่านะครับผลงานนอกบ้านอังกฤษครับ7นัดพวกเขาชนะ8นัดชนะไป7แพ้1นะครับหมูทำกำไรถึง7นัดเลยทีเดียวนะครับ นัดล่าสุดที่การเป็นเยือนเขาบุกไปชนะลักเซมเบิร์ก 3-0 นะครับแต่ถือว่าเสียนะครับเพราะวันนั้นอังกฤษต่อ4ลูกนัดสุดท้าย
ต่อเยอะอะแต่มันก็ยิงเยอะนะเห็นจะดูอังกฤษในการเป็นทีมเยือนนะครับ
แต่ ใช่
3-0 3-0 2-0 2-0 5-0 2-1 3-0 ไปเยือนทั้งหมด7นัดเนี่ยเสียประตูไปแค่ลูกเดียวนะครับยิงไปโอ้โหน่าจะ20ลูกได้มั้งเกือบ 20ลูกนะครับถือว่าอังกฤษฟอร์มในการเป็นทีมเยือนเนี่ยดีจริงๆดีเนาะ
<laughs> ใช่ แล้วชื่อชั้นตัวผู้เล่นเขาดีด้วยเราไปดูสถิติก่อนแล้วค่อยมาคุยกันหลังเกมไปคุยกันสรุปวิเคราะห์กันโปรแกรม
โปรแกรมนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับยูเครน U21 นัดต่อไปก็เปิดบ้านเจอลักเซมเบิร์ก U21 นะครับส่วนอังกฤษ ไปเยือนเซอร์เบีย U21 นะครับเดี๋ยวไปดูค่า
เซอร์เบีย
stat ต่างๆของทั้งสองทีมกันก่อนค่า stat ต่างๆของสองทีมนะครับยูเครน U21 นี่ผลงานถือว่าดีเดียวนะครับค่าฟอร์มโอเวอร์ในการในบ้านเนี่ย3นัดก็คือ 3.0 คือ3นัดเนี่ยเก็บแต้มได้เฉลี่ยนัดละ3แต้มเลยนะก็คือชนะรวดแหละส่วน U21 ไปเยือนผลงานไม่น้อยหน้ากันนะครับก็คือเก็บค่าฟอร์มโอเวอร์อยู่ที่ 3.0 กัน
เขียวอย่างเดียวอ่ะอังกฤษอ่ะ
โอ้ แปลว่า2ทีมนี้นี่คือฟอร์มดีทั้งคู่นะครับไปดูอัตราการทำประตูของทั้งสองทีมนะครับ ยูเครน U21 เนี่ยเฉลี่ยแล้วทำได้2ประตูต่อ1นัดนะครับแล้วก็อังกฤษทำได้ถึง 2.9 ประตูต่อ1นัดนะครับส่วนอัตราการเสียประตูนะครับยูเครนเสียเฉลี่ยอยู่ที่ 1.1 ลูกต่อ1นัดนะครับส่วนอังกฤษโอ้โหกองหลังดีจริงๆนะ
แน่นนะ
เสียเพียงแค่ 0.3 ลูกต่อ1นัดครับผมอ่ะสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาแบบนี้เป็นไงครับ
คู่นี้ เป็นบอลเกมรุกทั้งคู่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออันนี้นึ งดูค่า XG ก่อนดีกว่าค่า XG ในการเป็นเจ้าบ้านของยูเครน คาด ควรจะทำประตูได้ 1.45 ลูกแต่ทำได้จริงๆคือ2ลูกกองหน้าดีมากนะ
คม
แล้วก็กองหลังควรจะเสีย 1.29 เสียจริง ไม่เสียเลย
โอ้โห
โอ้โหกองหลังดีกว่าอีกนะ
แน่นด้วย
อังกฤษควรจะได้ประตูอยู่ที่ 2.27 ลูกแต่ได้จริง 3.25 อันนี้ดีกว่า
นี่ก็คม
ส่วนน่าจะเสียประตูอยู่ที่ 0.83 แต่เสียจริงๆก็ไม่เสียเลยนะครับโอ้โห
ค่าพลังนี้ไม่รู้ไม่อยู่อันดับ1อันดับ2ก็ประมาณนี้นะอ๋ออันดับ5อันดับ6โหยังมีโปรเกตอันดับดีก็น้อย
อย่าลืมยังมีโปรเกตยังมีแม่งอันนี้โหดทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็ก
ใช่ ถ้าเทียบตัวผู้เล่นชื่อชั้นแล้วอังกฤษโหเรียกตัวดีๆมาเยอะนะทั้งสมิธโลหรือว่าล็อบบี้เอลเลียตก็อยู่ในทีมชุดนี้นะครับหรือว่านักเตะอังกฤษถือว่า ยุคหลังๆเขาสร้างนักเตะขึ้นมาถือว่าทันใช้ได้เลยใช่ถือว่าทันใช้เลยแล้วถ้าเทียบตัวผู้เล่นแล้วนัดนี้ด้วยอังกฤษถือว่าเหนือกว่าแล้วเราก็ไม่ยูเครนน่าจะไปเล่นที่สนามกลางด้วยไม่น่าจะเล่นที่บ้านเขาคิดว่าคู่นี้ถ้าแบบเบียดกันไปแลกกันทีต่อทีแล้วอังกฤษมีภาษีดีกว่าคิดว่าต่ออังกฤษได้ครับคู่นี้
เร็ว ครับต่ออังกฤษกันนะครับคู่นี้ ไป
ไปกันต่อที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลคัดเลือกยูโรนะครับเบลเยียมเปิดบ้านพบกับสวีเดนนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่เบลเยียมต่อที่ราคา1ลูกแต่จริงๆราคาลงมาเหลือที่ 0.75 นะครับสูงต่ำราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งแต่ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง 2.5 ครับ
ตารางคะแนนนะครับนัดนี้ก็เบลเยียมน่าจะเหลือกี่นัดเนี่ยแต่นัดนี้ก็เป็นนัดที่7นะก็เหลือนัดหนึ่งนะครับเบลเยียมนัดนี้ก็แปลว่าต้อง เอาให้ชัวร์ๆนัดนี้ต้องเอา
ชนะนัดนี้คือชัวร์เลยอ่ะ
ตารางคะแนนนะครับเบลเยียมนี่อยู่อันดับ1แข่งไปแล้ว6นัดนะครับชนะ5เสมอ1ยังไม่แพ้นะยิงได้16ลูกเสีย3มี16คะแนนนะครับส่วนสวีเดนน่าจะยากแล้วแหละนะมีแค่6คะแนนนะครับ
แพ้ไปแล้ว3อ่ะ
สวีเดนเนี่ยอยู่อันดับที่3นะครับ5นัดชนะไป2แพ้ไป3ยิงได้เพียง11ลูกเสียไปถึง
เกมลุกก็ไม่ดีนะเสียตั้ง8นะ
8ใช่ครับเกมรับก็ไม่ดีเกมก็ไม่ดีนะครับผลงานการพบกัน
Head to Head เจอกันมา3นัดเป็นเบลเยียมที่เก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับแล้วก็กินทั้งราคาออสด้วยนะครับ
ส่วนผลงานของทั้ง2ทีมนะครับเบลเยียมเจ้าบ้านนี่นัดล่าสุดก็บุกไปชนะออสเตรียได้3-2นะครับผลงานของพวกเขาช่วงหลังถือว่าดีทีเดียวนะครับก็คือ7นัดเนี่ย ชนะหมดเลยนะครับแล้วก็10นัดหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่1นะครับแล้วก็ทำเงินไป 50% สูงไป40นะครับส่วนเบลเยียมในการเป็นเจ้าบ้านนี่โอ้โหเป็นเจ้าบ้านไม่ดีป่ะ เจ้าบ้าน9นัดหลังสุดทำเงินไปเพียงแค่ 33% เองแต่สูงถึง 66.7% นะครับ
ไปดูทีมเยือนครับอย่างสวีเดนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเล่นในกระชับมิตรนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะมอลโดวามาเปิดบ้านชนะมอลโดวามา3-1นะครับคู่นี้แต่ผลงานช่วงหลังของเขาก็ทำเงินไป6นัดนะครับ10เกมหลังทำเงินไป6นัดแต่เกมสูงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพวกเขาสูงไปถึง7นัดเลยทีเดียวสำหรับ10เกมล่าสุดนะครับผลงานในบ้านเขา8นัดหลังสุดเขาก็ไม่ค่อยดีนะครับชนะไป3 แพ้ 5ผลงานไปเยือน8นัดหลังในการไปเยือนเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะไป3แพ้ไป5ทำเงินไป5นัดแล้วก็เกมสูง5นัดนะครับนัดล่าสุดที่ไปเยือนก็ถือว่าทำกำไรครับบุกไปถล่มเอสโตเนียไป5-0ไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคา1ลูกนะครับเบลเยียมนะครับ
ไปเยื อนผลงานไปเยือน
เสีย 3 เจ้า 2 ก็ไม่ทำเงินเลยนะครับ ส่วนสวีเดนนะครับทำเงิน 2 เจ้า 2 แล้วก็เสีย 1 นะครับ สูงต่ำราคา 2.5 เบลเยียม สูง 3 ต่ำ 2 นะครับ ส่วนสวีเดนก็ต่ำ 3 สูง 2 นะครับ
โปรแกรมถัดไปนะครับเบลเยียมในนัดสุดท้ายนะครับต้องเปิดบ้านเจออาเซอร์ไบจันถ้านัดนี้ชนะก็
ลอยลำละสบายละ
สบายๆครับส่วนสวีเดนก็นัดต่อไปไปเยือนอาเซอร์ไบจันเหมือนกันนะครับ ไปดูค่า stat ของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับของเบลเยียมนี่โอ้โหฟอร์ม overall ในบ้านนะครับถือว่าไม่ค่อยดีนะครับอยู่เพียงแค่ 1.75 นะครับส่วนทางด้านสวีเดนเนี่ย ค่าฟอร์ม overall ในการไปเยือนก็ไม่ดีมากๆนะครับอยู่ที่ 1.5 นะครับสวีเดนส่วนมากจะเก่งในบ้านนะ
อืม
ส่วนเบลเยียมจะไปเก่งนอกบ้านนะแต่ใน
เก่งนอกบ้านใช่สลับกันนะ
บ้านก็ไม่ขี้เหร่ไงก็ยังดีกว่าสวีเดนในการไปเยือนนะ
ใช่ ใช่
ส่วนอัตราการทำประตูของทั้งสองทีมนะครับสวีเดนเนี่ย1นัดยิงได้ เบลเยียม1นัดยิงได้2ลูกนะครับสวีเดนนี่1 นัดยิงได้
ใช่ หนึ่งนัด
2.4 นะครับส่วน
ว่าจะดีเลยทีเดียว
อัตราการเสียประตูเบลเยียมเฉลี่ยแล้วเสียเพียงแค่
0.7
0.7 นะครับส่วนสวีเดนเสีย 1.1 นะครับส่วนค่า XG ของทั้ง2ทีมนะครับค่า XG ของเบลเยียมในการเป็นเจ้าบ้านนะครับอยู่เพียงแค่ 1.6 ถือว่าหาโอกาสในทำประตูได้ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ยิงได้จริงคือ 1.75 ก็คือได้โอกาสแล้วก็ทำประตูได้นะครับส่วน
แสดงว่ารู้กลัวกูครบ
ลูก องค์ลงแล้วองค์มันลงแล้วตอนนี้ใครก็หยุดไม่อยู่ในสโมสรก็โหดเหลือเกิน
<laughs> เออ
นาทีได้ลงมาลงแหละต้องลงต้องปิดกล่องแล้ว
ลงดิลงดิ นัดที่แล้วก็เพิ่งยิงมาลงอยู่แล้วนะนี่
ส่วนค่า XGA หรือความต้องการในการเสียประตูนะครับอยู่ที่ 1.14 นะครับเสียจริงๆคือ 0.75 นะครับกองหลังดี แบงค์ไอ้นี่อยู่วะแบงค์สองคอมพานี
โอ้ย
เป็นโค้ช
คุมมัว คุมเบอร์รี่อยู่
ส่วนสวีเดนอัตราการ นอกบ้านของเขานะครับค่า XG คือควรจะทำประตูได้ 1.63 นะครับแต่ทำจริงๆได้ 2.5 อันนี้ก็ดี
อืม อืม
อิบานะอิบาก็ไม่เตะแล้ว
<laughs>
ส่วนค่า XGA นะครับ
ลาสันเปล่าเฮลิกลาสั้นนะ
โอ ยเก่าเกินค่า XGA ควรจะเสียประตูอยู่ที่ 1.62 นะครับแต่เสียจริงๆ1ลูกนะครับโอ้โหฟอร์ม2ทีมนี้ก็ถือว่าดีกันทั้งคู่นะดีกันทั้งคู่มากๆนะครับคู่นี้ว่าไงครับ
ใกล้เคียงกันนะ เมื่อไปดูเทียบตารางในลีกแล้วตารางการแข่งขันแล้วครับคู่นี้ครับเบลเยียมเขาน่าจะเน้นสุดๆเพราะเขาชนะนัดนี้เขาลอยลำแล้วครับโดยไม่ต้องไปสนทีมอันดับ2เลยอย่างออสเตรียที่ทำแต้มจี้พวกเขามาครับแล้วโอกาสอันดีด้วยแล้วเล่นในบ้านด้วยแล้วราคาต่อรองไม่แพงมากคู่นี้คิดว่าเบลเยียมน่าจะทำได้และน่าเบียดชนะสวีเดนไปได้ 1-0 หรือ 2-0 ครับ
ครับ
คิดว่าลูกากูน่าจะใส่สกอร์ด้วยนัดนี้
จัดไป
ไปกันต่อที่คู่ที่3นะครับเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกคู่นี้ ฟังให้ดีครับจะเป็นฟุตบอล 100% นะครับกรีซเปิดบ้านพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับราคาตอนนี้นะครับเนเธอร์แลนด์บุกมาต่อที่ราคา 0.25 นะครับ สูงต่ำราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับ
แป๊บนึง ไปดูตารางคะแนนกันนะครับสำหรับทั้ง2ทีมก็ที่2กับที่3เจอกันนะคู่นี้มีผลมากๆนะครับสำหรับการเข้ารอบนะกรีซอยู่อันดับที่2นะครับแข่งไปแล้ว6นัดชนะ4แพ้2นะครับชนะ4แพ้2นะครับยิงได้ถึง12ลูกเสีย5ลูกมี12คะแนนนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์แข่งน้อยกว่า1นัดนะครับแข่งไป5นัดชนะไป3แพ้ไป2นะครับยิงได้9เสีย7โอ้โหเนเธอร์แลนด์เสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถ้านัดนี้เขาชนะนี่แต้มจะเท่ากันนะครับแล้วก็กรีซเนี่ยจะแข่งมากกว่า1นัด
แล้ว Head to Head ถ้าเขาชนะได้ Head to Head คู่นี้เนเธอร์แลนด์ดีกว่าด้วย
เพราะนัดที่แล้วก็เนเธอร์แลนด์ชนะมานะก็ถือว่านัดนี้สำคัญของทั้ง2ทีมนะครับไปดู
ชนะมา 3-0
Head to Head กันครับ
Head to Head คู่นี้เจอกันมา 3 นัดนะครับ เจ้าถิ่นชนะได้ 1 แพ้ 2 นะครับ ผลงานนัดล่าสุดก็เป็นเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านชนะกรีซไป 3-0 ครับ
ส่วนผลงานล่าสุดของกรีซนะครับก็ไปเยือนไอร์แลนด์แล้วก็ไปชนะได้2-0นะครับผลงานของกรีซช่วงนี้10นัดหลังสุดนี่ถือว่าก็ ชนะเยอะกว่าแพ้นะแต่ว่าทำเงินถึง 60% นะครับแล้วก็สูงถึง 60% ส่วนกรีซในการเป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะล่าสุดกดยิบรอลตาไป 5-0 นะครับแปดนัดหลังสุดในการเป็นเจ้าบ้านของเขาชนะถึง5แพ้แค่เพียงนัดเดียวนะครับแล้วก็ทำเงินได้ เยอะด้วย 62.5% แล้วก็เกมสูงอยู่ที่ 50% ครับ
ไปดูผลงานเนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าฮอลแลนด์นะครับนัดล่าสุดของเขาเปิดบ้านนะครับพ่ายให้กับฝรั่งเศสไปนะครับ1-2นะครับ สถิติ10 นัดหลังของเขาก็ทำเงินไปแค่4 นัดนะครับแต่เกมสูงเขาถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับผลงาน5 นัดหลังเกมสูงเขาไปถึง5 นัดเลยนะครับถือว่าเป็นทีมพร้อมยิงและก็พร้อมเสีย เกมรุกถือว่าดีนะครับลูกทีมของหลุยส์ฟาเกานะครับแต่เกมเยือน6 นัดหลังสุดพวกเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับชนะไปถึง5แพ้1ทำเงินไปถึง 66.7 เกมสูงก็ถือว่า6 นัดก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับเกมเยือนของเนเธอร์แลนด์นะครับไปดูแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับราคา 0.5 นะครับกรีซทำเงิน1เสีย1นะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ทำเงิน1เสีย4โอ้โหครึ่งลูกไม่ค่อยดีเหมือนกันนะในฮอลแลนด์เนี่ยเกมสูงนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งกรีซสูง2ต่ำ3ส่วน เนเธอร์แลนด์สูง3ต่ำ2ครับ
โปรแกรมถัดไปของทั้ง2ทีมครับกรีซนี่โอ้โหนะสุดท้ายแม่เจ้าเปิดบ้านเจอฝรั่งเศสนะครับ
ใช่
ส่วนเนเธอร์แลนด์ก็นัดต่อไปเปิดบ้านเจอไอร์แลนด์นะครับผม
2 เกมไม่หนักละสำหรับฮอลแลนด์นะ
แต่ว่านัดนี้สำคัญสุดๆเลย
สำคัญทั้งคู่เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูค่า stat ต่างๆของทั้ง2ทีมนะครับ ค่าแตกต่างของ2ทีมเนี่ยกรีซนะครับในบ้านเนี่ยถือว่าเก่งทีเดียวนะค่าฟอร์มวอลโดยรวมอยู่ที่ 1.7 แต่ว่าฟอร์มของในบ้านของเขาเนี่ยอยู่ที่ 2.5 นะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ค่าฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.60 แต่ว่าเกมไปเยือนไม่ดีนะครับอยู่เพียงแค่ 1.5 นะครับไปดูอัตราการทำประตูของทั้ง2ทีมนะครับกรีซเฉลี่ยแล้ว1นัดยิง 1.8 ลูกครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ยิง2ลูกนะครับต่อ1นัด สรุปได้ว่า2ทีมนี้เป็นทีมที่ทำประตูได้ค่อนข้างมีสถิติที่ดีนะครับส่วนอัตราการเสียประตูของทั้ง2ทีมกรีซ1นัดเสียไป1ลูกนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์1นัดเสียไป 1.7 เนเธอร์แลนด์ชุดนี้กองหลังไม่ดีจริงๆนะครับ
ใช่ ถึงแม้เขาจะมีฟันไดแล้วก็ไอ
เดลิท
เดลิทเจ็บ
เอาเจ็บเหรอ
แต่มีไอ้นั่นมาไงของที่อยู่แมนซิตี้อ่ะ
อาเก้อะ
อาเก้
ก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับในการไปเป็นทีมเยือนแล้วก็กองหลังนี้
โอ้โหนัดนี้แต่ครั้งนัดนี้ขาดไนเจลเดยองนายองไม่เจ็บสองนัดเนี่ยเพราะว่าเจ็บแฟรงกี้เดยอง
นะ แฟรงกี้เดยอง ในเจเดยองนี่แม่งสมัยไหนด้วย
<laughs> ลุกเร็วเร็ว
แม่งพูดอิบากับพูดไอ้นั่นมายังไงแม่ง พูดคอมพานี
เออ
ไปดูค่า XG ของทั้งสองทีมนะครับในบ้านของ กรีซ คาดการณ์ว่าน่า ควรจะทำประตูได้ถึง 2.21 ลูกถือว่าสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ยิงได้จริงๆคือ 2.5 โอ้โหเลยคมด้วยนะ
ใช่
และคาดการณ์ว่าจะเสียประตู 0.58 โอ้โหในบ้านทำไมเหนียวแน่นขนาดนี้เนี่ยแต่เสียจริง 0.5 เกมในบ้านกรีซเหนียวจริงๆนะครับแล้วก็ยิงได้เยอะด้วยส่วนเนเธอร์แลนด์ค่า XG ในการไปเยือนเนี่ยก็คือ 1.43 นะครับยิงได้จริงๆคือ 1 ลูกนะครับส่วนค่า XG ก็คือ 1.25 นะครับแต่เสียจริงๆคือ 2.5 กองหลังไม่ดีอย่าง
กองหลังไม่ดีใช่
ที่บอกเลยนะเดี๋ยวไปดูก่อนคู่นี้เนี่ยเรามองว่า มันเป็นเกมที่ต้องวัดกึ่นกันเลยระหว่างโค้ชทั้งสองคนแล้วก็ทั้งนักเตะด้วย
ใช่
คู่นี้ถ้าเปิดกันเร็วนะ
มีโอกาสไหล
ไหลยาวเดี๋ยวไปดูกรีซคู่นี้ต้องวิเคราะห์เยอะหน่อยเพราะคู่นี้น่าจะเป็นแบบ
ฟุตบอลร้อยนะ
คู่นี้นะครับกรีซเนี่ย เป็นทีมที่ส่วนมากทำประตูได้ในช่วง
11 ถึง 20
กรีซเนี่ยชอบเสียประตูอยู่ที่ช่วงต้นเกมมากๆนะครับก็คือนาทีที่ 10 ถึง 20 เนี่ยเสียไปที่ 30% นะครับส่วนทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ย ผมว่านัดนี้เนเธอร์แลนด์จะเปิดเกมรุกแบบสุดๆเลยนะ
โอ้โหน่าจะเกมลุกน่าจะวาวเวคคอร์สน่าจะมงเอามงเอาแล้ว
เนี่ย เนเธอร์แลนด์เนี่ยส่วนมากจะยิงท้ายเกมนะครับแต่ว่าเสียเนี่ยจะเสียช่วงต้นเกมเยอะมากคือช่วง10นาทีแรกจะเสียมาก
อ่า
นัดนี้เนี่ยถ้าใครได้ประตูก่อนนะครับผมว่าเกมไปไกลแน่นอนนะครับ ด้วยราคาสูงต่ำที่เปิดมาแค่
แล้ว ไม่สูงมากเลยแค่2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วราคา
ผมว่า
rate ประมาณอย่างนี้นะครับทั้ง2ทีมมันต้องการชัยชนะอยู่แล้วครับเพราะว่าคงไม่มีใครมาเล่นแบบเพื่อเสมอแล้วอีกอย่างเนเธอร์แลนด์ก็เป็นบอลเกมรุกด้วยแล้วกรีซในบ้านก็ถือว่าพวกเขาก็คงแบบหวังว่านัดเนี่ยเพราะว่านัดต่อไปเขาเจอหนักมากๆเพราะว่าเปิดบ้านเจอฝรั่งเศสนัดนี้เขาน่าจะเน้นเต็มที่คิดว่าคู่เนี่ยมีสกอร์แน่นอนฝั่งละ1ตุงเป็นลุ้นตุง2เท่านั้นเอง
แต่ อย่างที่วิเคราะห์กันเนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่เกมรับห่วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้คือต้องเอาเกมรุกเข้าแลก
ใช่
เพราะฉะนั้นนัดนี้ถ้ามองนะครับเนเธอร์แลนด์จะเปิดเกมรุกแต่ต้นเกมเลย
ใช่
แล้วก็รีบยิงประตูให้ได้เพื่อเผลอๆเขาจะอยากจบ2ลูกเพื่อเขาจะได้แบบสบายใจ
สบายใจใช่
แต่กรีซก็ไม่ยอมเพราะว่ากรีซก็หวังเข้ารอบอยู่เหมือนกันและอันดับดีกว่าด้วย
ใช่อย่าลืม
เพราะฉะนั้น ถ้านัดนี้กรีซแค่ประคองได้ก็มีลุ้นละแต่ที่กรีซชนะได้ก็
ลอยน่าจะโอกาสลอยลำเยอะเลยทีเดียว
ลอย ลำเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับบอลออกได้หลายหน้าแต่คิดว่าสู้กันสนุกแน่นอน
ไปสกอร์สูงได้ครับคู่นี้น่าจะ100%เลยสกอร์สูงครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่3
อ่ะไปกันที่คู่ต่อไปนะครับคู่ที่ 4
คู่ เป็นโปรตุเกสนะครับบุกไปเยือนบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนานะสองประเทศรวมกันเลยมั้งเนี่ย โปรตุเกสนะครับพวกเขาจะสร้างสถิติต่อหรือเปล่านะครับบุกไปต่อที่ราคา1ลูกนะครับสูงต่ำราคา2ลูกครึ่งนะครับ
ไปดูตารางคะแนนนะครับโปรตุเกสนี่ไม่ต้องห่วงนะครับลอยลำเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ที่1ชนะ7นัดรวดนะครับยิงได้ถึง27ลูกเสียไป2ลูกเพิ่งมาเสีย 2 ลูกนัดที่แล้วนะครับที่บุกไปชนะอะไรนะเซอร์
นัดล่าสุดอ่ะ
ไปชนะอะไรวะ
ชนะเซอร์เบียสโลวาเกีย
สโลเกีย 3-2 นะครับก็อยู่อันดับที่1ไปส่วนทางบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนานะครับอยู่อันดับที่4แข่งไป7นัดชนะ3แพ้ไป4นะครับยิงได้7เสีย9เสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนามีเพียงแค่9คะแนนส่วน Head to Head นะครับ
Head to Head คู่นี้เจอกันมาทั้งหมด5นัดนะครับ บอสเนียเสมอโปรตุเกสได้1ครั้งและแพ้โปรตุเกสไป4นัดนะครับผลงานนัดล่าสุดที่เจอกันกับโปรตุเกสเปิดบ้านถล่มไป3-0ครับ
แล้วก็ผลงานเจอกัน2นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหยิงกันแบบเยอะมากครับยิงไป3ลูกกับอีกนัดนะ 6-2 ยิงกันค่อนข้างเยอะนะครับ
6-2 ส่วนผลงานทีมเหย้านะครับเวลาบอสเนียเล่นในบ้านพวกเขาแพ้1ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งครับผม
ส่วนผลงานของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาช่วงนี้นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะลิกเทนสไตน์ได้ 2-0 นะครับแต่ว่าพวกเขาไม่ค่อยทำตังค์นะครับนัด10 นัดหลังเนี่ยไม่เอาเสมอเลยมึงไม่แพ้มึงไม่ชนะก็ต้องมีแต้มมา
6 <laughs>
หวดกันไปเลยให้รู้เรื่องกันไปเลยนะครับกูจะเอา 3แต้มหรือไม่กูก็ไม่เอาอ่ะ
เออ เออ เออ
เนี่ย
อยากเน้นไปเลยอยากรู้ผลไปเลย
กูไม่ชอบเสมออ่ะ
6นัดไม่ทำงานเงินเลยอ่ะ6 นัดอ่ะ
กูไม่ใช่คนครึ่งๆกลางๆ
<laughs> กูจะได้ก็ได้เสียคือเสียไปเลยเออ
เนี่ยดูนะครับโอ้โหกี่นัดเนี่ย6นัดไม่ทำตังเลยนะครับแล้วก็ต่ำด้วย
อืม
แล้วก็ผลงานในบ้านของพวกเขานะล่าสุดก็ชนะลิกเทนสไตน์ไป2-1นะครับผลงาน 10 นัดในบ้านของพวกเขาก็ชนะแต่ยังไม่ค่อยทำตังนะครับแล้วก็ต่ำน้อยมากๆนะครับ
โหยิง โหยิงลิเตนสไตล์2-1เองอะ
ไปดูผลงานของพี่บิ๊กเบิ้มของเรานะครับ
โปรตุเกสนะครับผลงานนัดล่าสุดเขาก็เล่นในบ้านนะครับเฉือนชนะสโลวาเกียมาคู่นี้เจ็บใจมากนะวันนั้นต่อโปรตุเกสไปด้วยนำ 3เนี่ยโอ้โหเสียดายมากเลยคู่นี้ครับก็10เกมหลังของเขาก็ชนะไป8นะครับทำแล้วก็แพ้2นะครับเกมทำเงินอยู่ที่
ลูกเดียว
40% เกมสูงอยู่ที่ 50% นะครับ ส่วนเกมเยือนครับ8นัดหลังเขาชนะ4เสมอ1แพ้3นะครับทำเงินอยู่ที่37นะครับเกมสูงที่ 37% แต่2เกมล่าสุดเขาผลงานออกต่ำนะ ก็บุกไปเฉือนชนะสโลวาเกียแล้วก็ไปบุกไปเฉือนไอซ์แลนด์มา1-0 ผลงานเกมเยือนมักยิงไม่ค่อยเยอะไปดูแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคา1ลูกนะครับบอสเนียก็เจ้า1นัดนะครับโดยพวกเขาแพ้ให้กับฝรั่งเศสนะครับ 0-1 ส่วนโปรตุเกสราคา1ลูกมักไม่ค่อยทำเงินนะครับเจ้า2เสีย3นะครับสูงต่ำ 2.5 บอสเนียนะครับก็ต่ำไป4สูง1ส่วนโปรตุเกสก็สูง2ต่ำ3นะครับ
โปรแกรมถัดไปของทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็จะเป็นบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนานะครับยังเตะคัดยูโรอยู่ก็ไปเยือนลักเซมเบิร์กนะครับในอีก 1 เดือน ส่วนโปรตุเกสก็ยังเตะบอลคัดยูโรอยู่นะครับ ไปเยือนลิกเทนสไตน์ในอีก 1 เดือนนะครับ ไปดู stat ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ค่าแตกของทั้ง 2 ทีมนี่บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาฟอร์ม overall จะอยู่ที่ 1.5 นะครับ แต่ว่าฟอร์มในบ้านของพวกเขาดีทีเดียวนะครับ ฟอร์มในบ้านเนี่ยอยู่ที่ 2.4 เลยนะ ก็คือในบ้านเนี่ย 5 นัดเนี่ยชนะ 4 แพ้ไปเพียงแค่1นะครับ ส่วนโปรตุเกสฟอร์ม overall เนี่ยมากนะครับ อยู่ที่ 2.4 แต่ว่าฟอร์มนอกบ้านของเขาไม่ค่อยดีนะครับ รวมอุ่นเครื่องรวมอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่เพียงแค่ 1.8 นะครับ
ในบ้านเนี่ยถือว่าทะลุเลย3.0
แต่ไปดูอัตราการทำประตูนะครับบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา1นัดจะทำประตูเฉลี่ยได้อยู่ที่เพียงแค่ 1.2 ลูก ส่วนทางโปรตุเกสยิงไข่ไส้แตกมา โอ้โห
3.4
3.4 ลูกต่อ1นัดนะครับ อัตราการเสียประตูบอสเนียเสียอยู่ที่ 1.5 ถือว่าเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วนทางโปรตุเกสเสียเพียงแค่ 0.6 นะครับ อ่ะคู่นี้บ้างไง อ่ะเดี๋ยวดูค่า xG ก่อน
อ่า
ค่า xG ในการเป็นเจ้าบ้านของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนานะครับค่า xG 1นัดควรจะทำประตูได้ที่
จุด 65
1.65 นะครับทำได้จริงๆคือ 1.8 นะครับ
แต่ว่าก็ดีนะ
มาใช้ได้อยู่ แล้วก็ควรจะเสียประตู 1 ลูกนะครับ แต่เสียจริงคือ 1 ลูกเช่นกัน ส่วนโปรตุเกสในการเป็นทีมเยือนค่า xG อยู่ที่ 1.69 นะครับ แต่ยิงจริงก็คือ 1.80 นะครับ เสียประตูควรจะเสียอยู่ที่ 0.98 แต่เสียจริงๆคือ 0.6 โปรตุเกสไปเยือนเนี่ยค่อนข้างจะแกร่งเรื่องเกมรับนะครับ เล่นค่อนข้างจะรัดกุมทีเดียว อ่ะคู่นี้
เรทถือว่าเปิดมาถือว่าสูงนะครับสำหรับโปรตุเกสเพราะเขาลอยลำแล้วไม่และก็ไม่รู้ว่านัดนี้เขาจะเน้นขนาดไหนแต่คิดว่าน่าจะเน้นแน่นอนครับเพราะเขาต้องการสร้างสถิติ
ใช่โปรตุเกสเป็นทีมบ้าสถิตินะครับ
ใช่แล้วก็คิดว่านัดนี้ลูกพี่ใหญ่เขาน่าจะลงเป็นตัวจริงแน่นอนครับเพราะว่านัดที่แล้วทำถึง2ประตูเลยทีเดียวสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับและถ้านัดนี้เขาเน้นๆหน่อยครับส่งผู้เล่นชุดหลักๆมาแล้วก็ทยอยเปลี่ยนออกครับคิดว่าโปรตุเกสน่าจะทำได้เผลอๆชนะถึง3-0ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าสกอร์แรกเขาทำได้เร็วแล้ว บอสเนียเปิดเกมบุกมาน่าจะเข้าทางเขาเพราะเขาก็เป็นทีมที่มีเกมรับและโต้กลับได้ดีคิดว่านัดนี้นะครับต่อโปรตุเกสได้ครับราคา1เม็ดครับ
ไปกันที่คู่ต่อไปครับผม
คู่สุดท้ายนะครับลักเซมเบิร์กนะครับอยู่สายเดียวกับฝรั่งเอ้ยอยู่สายเดียวกับโปรตุเกสลักเซมเบิร์กเปิดบ้านพบกับสโลวาเกียนะครับ นัดนี้ทีมเยือนบุกมาต่อที่ราคา 0.25 นะครับสูงต่ำราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับคู่นี้ต้องฟังให้จบนะครับจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นฟุตบอล 100% ครับผม
อีกแล้วนะครับ 100% มาอีกแล้วต้องเอากระดิ่งมากดนะเนี่ย สำหรับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับลักเซมเบิร์กนี่อยู่อันดับที่
<laughs>
3 นะครับ ก็ยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับ นัดนี้สำคัญอีกแล้ว feel เหมือนคู่กรีซกับเนเธอร์แลนด์เลยเนี่ย
อืม
7 นัดชนะไป 3 เสมอ 2 นะครับ แพ้ 2 ยิงได้ 8 แต่เสียอะไรกันครับเนี่ยเสีย
17 เนี่ย
17 ไปโดนใครมาโดนโปรตุเกสแน่ๆมี
โปรตุเกสโดนโปรตุเกส
11 คะแนนนะครับ ส่วนสโลวาเกียแข่งเท่ากันอยู่อันดับที่ 2 นะครับ แข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 10 เสีย 5 นะครับ
3 2 1 ผลการ Head to Head คู่นี้เจอกันทั้งหมด 6 นัดนะครับ เจ้าถิ่นชนะได้ 1 แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 ครับ อัตราทำเงินอยู่ที่ 40%อัตราเกมสูงอยู่ที่ 50%นะครับ คู่นี้ผลงานถ้าลักเซมเบิร์กเป็นเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะได้ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ ผลงานนัดล่าสุดครับที่คู่นี้เจอกันในบ้านของลักเซมเบิร์กนะครับ เป็นทางด้านสโลวาเกียบุกมาชนะได้ 4 ประตูต่อ 2 ครับ ย้อนกลับไปปี 2015 นานทีเดียวนะครับคู่นี้
ยิงกันเยอะนะ
ใช่
ไปดูผลงานของทั้ง 2 ทีมนะครับ ลักเซมเบิร์กนัดล่าสุดก็ไปเยือนไอซ์แลนด์นะครับ ก็เสมอกันไป1-1นะครับ ผลงานโดยรวมของลักเซมเบิร์กช่วงนี้ไม่ดีเลยนะครับ ส่วนมากก็จะออก เสมอส่วนใหญ่แล้วก็แพ้ 3 ชนะ 3 นะครับ ส่วนอัตราทำเงินได้เพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็สูงแค่ 40% ส่วนลักเซมเบิร์กในบ้าน ผลงานของพวกเขาก็คล้ายๆกันนะครับ คือชนะ 3 นะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง 4 ทำเงินได้เพียงแค่ 30% นะครับ เกมสูงอยู่ที่ 50
ดูทีมเยือนอย่างสโลวาเกียบ้างครับ นัดล่าสุดเขาถือว่าเล่นได้ดีนะครับ บุกไปแพ้โปรตุเกส3-2 นี่ถือว่าโอ้โหเกือบจะไล่ตีเสมอได้ด้วยครับ เพราะเขาช่วงท้ายเกมนี่บุกยับเลยทีเดียวนะครับ ภาพรวม 10 นัดหลังของเขานะครับ ชนะไป 4 นะครับ เสมอ 4 แพ้ 2 ทำเงินไป 50% เกมสูงอยู่ที่ 3 นัดนะครับ แต่ถ้าเกมเยือนของเขาแล้วก็ 10 นัดหลังพวกเขาชนะไป 6 นะครับ แพ้ 3 ทำเงินอยู่ที่ 70% เกมสูงที่ 50 นะครับมองดูภาพรวมแล้วเกมเยือนเขาทำกำไรได้มากกว่าเกมในบ้านของเขานะครับสำหรับสโลวาเกีย
ใช่จากสโลวาเกียที่เกมเยือนดีมากครับ
ใช่ ไปดูให้ในแคปย้อนหลังครับ ราคา 0.25 นะครับ เจ้าถิ่นนะครับลักเซมเบิร์กทำเงิน 3 เสีย 2 เช่นเดียวกับสโลวาเกียครับทำเงิน 3 เสีย 2 นะครับ สูงต่ำ2ลูกควบ 2 ลูกครึ่งลักเซมเบิร์กสูง 3 ต่ำ2 ส่วนสโลวาเกียต่ำ3 สูง 2 ครับ
โปรแกรมถัดไปของทั้ง 2 ทีมนะครับ ลักเซมเบิร์กนี่เปิดบ้านเจอบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาอีก 1 เดือนนะครับ ส่วนสโลวาเกียเปิดบ้านเจอไอซ์แลนด์ในอีก 1 เดือนเช่นกันครับ ไปดูค่า stat ต่างๆของทั้ง 2 ทีมนะครับ ค่า stat ต่างๆของทั้ง 2 ทีมเนี่ย ลักเซมเบิร์กฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.3 นะครับ แต่ฟอร์ม overall ในบ้านเนี่ยอยู่ที่ 1.33 นะครับ ส่วนสโลวาเกียผู้มาเยือนฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.6 แต่ฟอร์ม overall ในการเป็นทีมเยือนดีนะครับอยู่ที่ 1.75 นะครับ อัตราการทำประตูของคู่นี้ลักเซมเบิร์กเนี่ยเฉลี่ยแล้ว 1 นัดยิงเพียงแค่ 1 ลูกนะครับ ส่วนสโลวาเกีย 1 นัดยิง 1.3 นะครับ ส่วนอัตราการเสียประตูลักเซมเบิร์กเนี่ยเสียไปเฉลี่ย 2 ลูกนะครับต่อ 1 นัดนะครับ ส่วนสโลวาเกียเนี่ยเสียไปเพียงแค่ 0.8 นะครับ สโลวาเกียเหนียวแน่นจริงๆในการเป็นทีมเยือนนะครับ ส่วนค่า XG
XG ใช่
ของลักเซมเบิร์กในการเป็นเจ้าบ้านนะครับ คาดการณ์ว่าจะทำประตูได้ 1.45 แต่ทำได้จริงๆคือ 1.17 นะครับ แล้วก็ควรจะเสียประตูอยู่ที่ 1.22 แต่เสียจริงๆคือ 1.67 กองหลังนี่ไม่ค่อยดีเลยนะครับ
อ่า
ส่วนสโลวาเกียผลงานค่า XG ในการเป็นทีมเยือนควรจะยิงได้ 1.38 ยิงจริงได้ 1.75 นะครับ โอ้โหกองหน้าใช้ได้ดีเดียวนะครับ คมไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเปล่านะครับ ส่วนค่า XGA ควรจะเสียประตูอยู่ที่ 1.39 แต่เสียจริงๆคือ 1.50 ครับผม
โหก็ถือว่าใกล้เคียงกัน ไปดูคิดว่าคู่นี้นะครับ ไปดูราคา rate ตอนนี้ทีมเยือนบุกมาต่อ 0.25 คู่นี้มันถือว่าเป็นนัดสำคัญของทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าลักเซมเบิร์กเนี่ยก็ยังมีลุ้นที่จะเข้ารอบอยู่นะ เพราะว่ามี 11 แต้ม ส่วนสโลวาเกียมี 13 แต้ม ถ้าชนะนัดนี้คิดว่าสโลวาเกียน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ารอบลอยลำตามโปรตุเกสไปสู่ทีเดียว เมื่อเทียบกับผลงานของนัดที่แล้วที่เขาบุกไปเยือนโปรตุเกสแล้วที่เขามีภาษีทีเดียวนะครับที่นัดนี้จะมาบุกมาชนะลักเซมเบิร์กได้ที่ก็หลังก็ไม่ได้เหนียวแน่นเท่าไหร่
ใช่ครับ
คิดว่าคู่นี้นะครับ
ในบ้านไม่เก่งเจอกับทีมสโลวาเกียที่ไปเก่งนอกบ้าน
ใช่ ใช่ คู่นี้คิดว่าต่อสโลวาเกียได้ครับ ผมว่ามุมชนะเปิดกว้างมากๆสำหรับสโลวาเกียเต็มที่เขาจะชนะได้ 1-0 ครับสำหรับสโลวาเกียคู่นี้ต่อได้ครับเป็นฟุตบอล 100% ที่น่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวสำหรับสโลวาเกียครับ
จัดไป
ไปสรุปทีเด็ดของเรานะครับ ทั้งหมด 5 คู่บอลเต็งที่เราให้ไปกับค่ำคืนนี้นะครับ คู่แรกนะครับเราให้ต่ออังกฤษ U21 ไปที่ราคา 0.5 นะครับ คู่ที่2ครับให้ต่อเบลเยียมไปที่ราคา 0.75 นะครับ คู่ที่3นะครับเป็นบอล 100%ครับสูงกรีซไปที่ราคา 2.25 นะครับ คู่ที่4ครับต่อโปรตุเกสไปที่ราคา 1 ลูก และคู่สุดท้ายนะครับต่อสโลวาเกียไปที่ราคา 0.25 นะครับ นี่ก็เป็น ทีเด็ดทั้ง 5 ตัวที่น่าเต็งสำหรับค่ำคืนวันจันทร์และค่ำคืน และวันหวยออกวันที่ 16 นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลอย่างนี้พรุ่งนี้มีกันใหม่พรุ่งนี้พบเจอกันใหม่ครับกับค่ำคืนวันอังคารวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ